อันนี้นะอันนี้นะก็ ประสานงานมา
สวัสดีค่ะนะคะ
ครั้งหนึ่ง ที่ทำรถคันนี้ก็อาจจะเป็น เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีผ่านทางช่อง YouTube ของคุณอิสระอ่าแล้วก็ประสานงานมาหาผมอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับป้ายที่ติดอยู่สี่แยกกุดคำนั่นแหละอ่าเพราะว่า เอฟ ซี จะประสานงานมาหาแอดอิสระแล้วก็ผ่านมาหาผมอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเซบอยยืนยืนข้างๆรถดีกว่า
โอ
จะได้เห็น้มุมที่สวย
มีวิวเลย
อ่ะได้อยู่เนาะ
แล้วรูปที่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่ใช้ใน artwork อะสวยมากเลย
ไหนไหน
รูปของลุงกับป้านะ
นะยายสิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ย่าชิเห็นหรือยัง
เห็นหรือยัง
เห็นเห็นหรือยังย่าชิ <laughs> ยังไม่เห็น <laughs> ย่ายังไม่เห็นตัวเองอยู่ในรูปด้วย
โอ้
เออ
ย่าชีได้เปรียบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอา โอ้เพิ่มรูปด้วยไหมคะแอด
ทำไม ทำไมย่าถึง
เออ
เศร้าเลยอ่ะ
ได้ไปอยู่บนนี้ได้ยังไง
ก็ดีแล้ว
ย่าทำไม
โอ้ยมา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 
นี่น้อง
อันนี้
มามา
ด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง้รูปรูปนี้นะก็ไปออกแบบอยู่ที่จำปาดงมันจะมีรูปที่ว่าลุงพลใส่ชุดชุดสูทเนาะอ่ะผมว่าคือคือมันคือมันจะอาจจะไม่เข้ากับงานเนาะอ่ะก็เลยเลือกคัดสรรเอารูปนี้มา
โอ ย ครับ อ่า อ่า
นี่ นี่นี่มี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 รูปย่าชีด้วยนี่
คอยเบิ้งคอยเบิ้งคอย
เออ
นะก็เอารูปนี้ใส่ อ่า
ทำไมไม่ใส่ให้ครบเลยล่ะคะ
ไม่แต่ถ้าจะใส่ครบทุกคนมันจะเต็มไง
โอ
เออ้
ย
นี่แหละก็เลยก็เลย
ก็ดีแล้วล่ะ
นี่ก็เลยเอารูปนี้มาใส่ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ตามจริงว่าจะใส่รายละเอียดมันเยอะกว่า
สิบสี่เมษา
เออสิบสี่เมษายน
เยอะ
เออเออนี่แหละกลัว
ตื่นเต้น
กลัวกลัวตัวหนังสือมันเยอะเกินไป
อืม
นางรำห้าร้อยเก้าสิบเก้านางรำ
อืม
วันดี
เออ ฮะ
วันดี
วันที่สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เออนึกว่าจะหลง
เออนี่แหละ นะความเป็นไปมาของรถแห่คันนี้เนาะอ่ะเกิดจากช่องแอดอิสระอ่ะประสานงานมาให้ผมทำรถคันนี้มาให้ผมไปหาเนาะแต่ว่า
จ้า
เอฟ ซี เขาบอกว่าไม่ให้ผมไปจ้างไม่ให้ผมไปจ้าง รถเสี่ยบอยมีไหมทำให้หน่อยเพราะว่าเวลาเราไปโฆษณาเราเราก็จะได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยว่าเราเราไปโปรโมททางไหนทางไหนด้วย
ใช
ผมอาจ่จะทำคอนเทนต์เอาผ้าขาวม้ามาผูกแล้วก็เหมือนเขาเขากำลังหาเสียงกันช่วงนี้ไง
เดี๋ยววันนี้จะเอาสีเขียวให้
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ขอบคุณขอบคุณป้าคำใสจะจะมอบผ้าให้ไหม
จ้า เออจะเอากางเก
โอ้ชุดเออนั่นแหละ
งแล้วก็ผ้าสีเขียวด้วย
เพราะว่าจะได้เอารถไปแห่แต่ละหมู่บ้านแต่ว่าวันนี้เพิ่งทำเสร็จก็มาให้พ่อปู่เห็นก่อนเออให้ปู่เห็นก่อน
จ้า จ้า
อ่าแต่ว่าจะไปแห่อำเภอบ้านม่วงอำเภอวานอนแล้วก็อาจจะไปทางบ้านลุงพลด้วยทางบ้านบางเยี่ยมเนาะแต่ว่า
จ้า
เยี่ยม
คือเราต้องไปขออนุญาตใช้เสียงก่อนอำเภอบ้านม่วงวานอนก่อนแต่ถ้าผมทำเรื่องขอเอกสารเรียบร้อยแล้วผมถึงจะเอารถไปวิ่งหาเสียงอ่าฮะ
จ้า
เสีย
โฆษณาโฆษณา
จ้า
เออไปไปเชิญชวนเออไปชวน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เออไปเชิญชวนมาเที่ยวงานสิบสี่สิบห้าสิบหก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ไหนคะเบอร์ไหนคะ
ฮะ
เบอร์ไหนคะ
เบอร์นี้ใช่ไหม
เบอร์ตัวเอง
ยังยังไม่มีเบอร์ติดปากไงติดปากติดปากเออเขากำลังฮิตกันไงไปหาเสียงเลยเนี่ย
เบอร์สิบสี่ นะ
อันนี้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่เมษา
เออนางรำห้า
อืม นางรำห้าสิบเก้านางรำอืม
เออห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้านางรำมันตื่นเต้นเนาะ
เอ อ
อันอันอันนี้นะคะ
เออ
เราวันที่สิบหกฝากด้วยนะคะนี่
วันที่สิบหก
วันที่สิบหก
ค่ะฝากด้วยนะคะ
วันที่สิบหกฝากด้วยนะเอฟ
ไหนไหน นี่นี่นี่เขามาเขียนตรงนี้ไงแต่อันนี้มาเขียนสิบสี่มันได้เขียน
ซีเอาเลยนะ
ไม่ไม่
แล้วก็ย้ายมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับย่า
วันที่สิบหกบ่ายสี่
องค์ปู่จะให้ไม่ไม่อะไรนะเก้าเก้าแล้วมันออกก่อนแล้ว
เออ
แต่ว่า
เก้าเก้ามันออกเมื่อกี้
ล็อตนี้นะวันที่สิบหกอย่าลืมแต่ว่า
ก็ เหลือ
เอฟ ซีนะ
เนี่ย
เอฟ ซี บอกว่าปู่สงสัยจะให้เลขป้ายทะเบียนรถคันนี้นะมั้ง
เลย
เนาะ
อยู่ไหน
ใช่ไหม
โอ้
มันอาจมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึง
ใช่
ออกไปแล้ว
เออ นะ
ออกอีกได้เนาะ
อ้าว
เออมันออกอีกได้เหมือนกับข้าวเรากินแล้วก็ยังกินอีกไง
โอ้ ก็หันหัวลงมาก็สิบสาม
เออ ใช่ เพราะว่าปู่ปู่เห็นแล้วนี่ปู่มองดูแล้วเนี่ยจะให้โชค เอฟ ซี ทั่วโลกอาจจะเป็นป้ายทะเบียนรถคันนี้ก็ได้ อื
อ่าก็เชิญไปเอาอ่ากางเกงได้นะคะ
ม ครับผม นี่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  ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะเออ
จ้ะ
อ่างานใหญ่มากเพราะว่ามันมีรถรถแห่รถ
เพราะว่า
เชิญชวนมาเที่ยวงานด้วยเนาะ
ยิ่งใหญ่มาก
ครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้านางรำนี่คือใหญ่มาก
ครับ ใหญ่มากครับทั่วนี้เลย นี่แหละความเป็นไปมาของรถแห่คันนี้ก็คือจากแอดอิสระเออประสานงานมาให้ผมแล้วก็ไปติดป้ายอยู่ที่สี่แยกกุดคำอ่าและ เอฟ ซี ก็อยากให้ผมทำเป็นรถแห่ด้วยแต่ถ้าเราไปจ้างเขาเราไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงไหนไงอันนี้ไปไหนผมก็จะถ่ายถ่ายคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยเวลาเราไปไปชักชวนโฆษณาว่า ให้มาเที่ยวงานที่ตาลุงพลเขาจะได้เห็นด้วย เอฟ ซี ก็จะได้เห็นด้วย ผมก็เลยเกิดไอเดียทำรถคันนี้ขึ้นมาเอ
เออไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปเอามาให้เด้อ
อ อีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้จัดให้
เอาเอาเอาลูกจับให้หน่อยเดี๋ยวแม่ไปเอาอันนั้นเออ
ขอเพลงหน่อย
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อ ปู่ปาริจิตคำชูให้
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพลบ้านจำปาดงตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครพิเศษสุด สิบสี่ เมษายนพบกับอลังการนางรำรำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นางรำเต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพลและกิจกรรมมากมายมีทั้งเกมชิงรางวัลตลอดงานเช่นประกวดเจดีไซน์แข่งเซปักตะกร้อและแข่งเปตองอย่าลืมพบกันที่นี่ทุ่งนาลุงพล
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่ วานไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดงตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครพิเศษสุดสิบสี่เมษายนพบกับอลังการนางรำรำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
ขายได้สิบสามตัว
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นางรำเต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพลและกิจกรรมมากมายมีทั้งเกมชิงรางวัลตลอด
อันนี้ เอาไปรัดเอว
ขอบคุณครับ
งาน
นะคะ
ขอบคุณครับ
เช่นประกวดเจดีไซน์
แล้วก็ อันนี้ให้ใส่วันสงกร
แข่งเซปักตะกร้อและแข่งเป
โอเคโอ
านต์นะ
ตอง
เคขอบคุณครับ
คะ
อย่าลืมพบกันที่นี่
เอาใส่
เอามัดเอวแล้วก็ใส่กับเสื้อ
ทุ่งนาลุงพล
ใส่เสื้อสีขาวเนาะ
ขาว จ้าสีขาวใส่อันนี้แล้วก็รัดเอว
โอเค แม่นะ
พิช
มือมือิเขาไปโฆษณานี่ละ
ตหมู่บ้าน ไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
โอ้ ไอเห็นรูปหน้าปก
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้
อ้าว
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดงตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครพิเศษสุด สิบสี่ เมษายนพบกับอลังการนางรำรำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ห้าร้อย